ค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้เป็นชื่อลายนะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องตัวพิษณุโลกนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นซาลาเปากุเดทามะหนึ่งชิ้นหัวเห็ดนะคะ แล้วก็เป็นปลาไทยากินะ อันนี้เป็นของน้องตัวชลบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปลาไทยากินะคะสามชิ้น แล้วก็ปังแผ่นนะคะ หน้าแบวนะสามชิ้น แล้วก็มินิบันธรรมดานะคะ อีกสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นไอติมโคนอ้วนนะคะหนึ่งชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปลาไทยากิกับปังแผ่นหน้าแบวนะคะ อันนี้จะเป็นเงินทอนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็เป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะลายคิตตี้นะคะหนึ่งใบค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็จะมีเป็นซาลาเปากูเดทามะนะคะ ปังเนยสด หัวเห็ดนะคะ แล้วก็ปลาไทยากิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดระยองนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็น light stick นะคะหนึ่งแท่ง แล้วก็ดันกินโดนัทนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ปังเนยสดกับเงินทอนขวดนมนะคะไซส์เล็กซาลาเปาจุกเหลืองกับปลาไทยากิค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตากนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็น light stick แล้วก็จะมีเป็นเงินทอนนะคะ กระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ ลายคูมามงกับลายโทริแล้วก็จะมีเป็นโลจัมโบ้หน้าไมเมโลดี้ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็น้องคนนี้ทักมาด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็น light stick นะคะหนึ่งแท่งกระเป๋าฮูลูไซส์ใหญ่นะคะ ลายเป็ดแล้วก็กระเป๋าดินสอสองสิบลายมา อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอนแล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลนะคะหนึ่งลูกกับไอติมโคนอ้วนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ ก็จะมีเป็นกระเป๋าฮูลูไซส์เล็กนะคะ My Little แล้วก็มะม่วงค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดราชบุรีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นขวดนมนะคะสองชิ้น แล้วก็มีค่ะมินิบันธรรมดานะคะสี่ชิ้นกับแพนเค้กหน้าตลกค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นดันกินโดนัทนะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็ซาลาเปาสุกเหลืองค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดตรังนะคะ ก็จะมีเป็นปังแผ่นมีเดียมนะคะไมเมโลดี้แล้วก็ซาลาเปากุเดทามะกับปลาไทยากินะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นแอปเปิลนะคะหนึ่งลูกกับขวดนมไซส์เล็กนะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้เป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นโคมไฟคิตต้าลายมินเนี่ยนนะคะหนึ่งกล่องแล้วก็ข้าวโพดมีเปลือกนะคะปลาไทยากิแล้วก็ อันนี้จะเป็น light stick นะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่ค่ะ ตรงนี้เป็นชื่อลายนะคะ ก็จะมีเป็นข้าวโพดมีเปลือกนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ปังเนยสดนะคะ ไอติมโคนวิปครีมกับปังแผ่นหน้าแบวนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ ก็จะมีเป็นโดนัทคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น ดันกินโดนัทนะคะกับไอติมโคนวิปครีมค่ะ แล้วก็เป็น light stick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนวิปครีมนะคะ กับกุเรทำไข่ไหล อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสงขลาค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ ชิ้นใหญ่หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟักทองนะคะ หนึ่งแล้วก็ข้าวเกรียบยืดนะคะ ไอติมโคนวิปครีมค่ะ ปลาไทยากิ แล้วก็ปังแผ่นนะคะ หน้าตลกอันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอสุโขทัยนะคะ อย่างแรกนะเป็นเตาจัมโบ้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ไอติมนะคะขวดนมไซส์เล็ก ไอติมโคนสองชั้นนะคะ กับไอติมโคนอ้วนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจอสมุทรปราการค่ะ อย่างแรกโคมไฟโปเกมอนคิตตันนะคะ แล้วก็โดเรมอนคิตตันค่ะ อันนี้จะเป็น lightstick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ดันกินโดนัทนะคะหนึ่งชิ้นกับสตรอเบอรี่หนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำปางค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอนแล้วก็จะมีเป็นขวดนมไซส์เล็กนะคะหนึ่งชิ้น ไอติมโคนวิปครีมนะคะ ไอติมโคนอ้วนค่ะ ปลาไทยากินะคะ แล้วก็มีเป็นปังแผ่นหน้าแบวนะคะ นี่นะคะกับมินิบันธรรมดานะคะ แล้วก็นี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อย่างแรกเป็นจัมโบ้บานเหลืองนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็โดนัทคิตตี้นะคะหนึ่งป๊อปคอร์นเฮลโลคิตตี้ไม่แท้นะคะ กับไอติมโคนกับเงินทอนแล้วก็อันนี้จะเป็นปลาไทยากินะคะ อันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นโดนัทคิตตี้ค่ะหนึ่งชิ้นกับแอปเปิลนะคะ เป็นแบบไซส์เล็กนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินอัน lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นข้าวเกรียบยืดนะคะหนึ่งชิ้น ไข่ฟูจินะคะ แล้วก็ผักกาดยืดค่ะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้นกับซาลาเปานะคะ จุกเหลืองนะคะสองชิ้นแล้วก็เห็ดนะคะ อันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ แบบเซ็ตใหญ่ลายมินเนี่ยนนะคะ แล้วก็โคมไฟคิตตันค่ะลายมินเนี่ยนเหมือนกันค่ะ ดันกินโดนัทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเงินทอน lightstick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ก็จะมีเป็นเต่านะคะ เต่าจัมโบ้นะสองชิ้นนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นพีชนะคะไซส์เล็กขวดนมนะคะไซส์เล็กสองชิ้นกับเงินทอนค่ะ แล้วก็ปังแผ่นนะคะ หน้าตลกนะ อันนี้จะเป็น lightstick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะ เงินทอนกับกระเป๋าดินสอแบบเซ็ตใหญ่นะคะ ลายสติชค่ะ ลายแมวจี้นะคะ แล้วก็เป็นลายหมีภูนะคะ อันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็จะเป็นตุ๊กตาอาเสียงได้นะคะ เป็นลายหมานะคะหนึ่งแล้วก็อันนี้จะเป็น lightstick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดพัทลุงค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ จะเป็นจัมโบ้บานเหลืองนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ไข่ฟูจินะคะสองชิ้นค่ะ เฮดบันแพนด้านะคะหนึ่งซาลาเปากูดิทามะนะคะ แล้วก็ซาลาเปาจุกเหลือง ขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นปลาไทยากินะคะสามชิ้นกับเห็ดนะคะอีกหนึ่งชิ้น อันนี้จะเป็นเงินทอนนะคะกับ light stick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็เป็นตุ๊กตาเสียงได้นะคะ เป็นลายหมีสีม่วงนะคะหนึ่งกล่องแล้วก็ เป็นนี่นะคะซาลาเปากูเดทามะหนึ่งชิ้นกับ light stick ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เป็นนี่ค่ะมินิค้าแบบไปนะคะหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็จะเป็น light stick นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นเงินทอนแล้วก็จะมีเป็นพวกราคา ยี่สิบห้า บาทค่ะแบบไปนะคะหนึ่งชุดกับราคาพวกมินินะคะค้าแบบไป อีกหนึ่งชุดค่ะ แล้วก็ อันนี้จะเป็น light stick นะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นแอปเปิลลูกใหญ่นะคะหนึ่งลูก แล้วก็มะม่วงนะคะหนึ่งชิ้น ข้าวโพดมีเปลือกนะคะ แล้วก็ฟักทองค่ะ โดนัทเฮลโลคิตตี้นะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นคิตตี้ไม่แท้นะคะ ไข่ฟูจิค่ะ พริกนะคะหนึ่งแล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ ขวดนมไซส์เล็กนะคะหัวเห็ด ก็อันนี้จะเป็นเงินทอน แล้วก็อันนี้จะเป็น light stick นะคะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นกล้วยยืดนะคะสองชิ้นนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ เป็นนี่ค่ะ เต่าจัมโบ้นะคะสองชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแอปเปิลนะคะ ลูกใหญ่นะหนึ่งสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งแล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะคะสามชิ้น อันนี้จะเป็นไอติมโคนค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์ใหญ่นะคะ ลายโดเรมอนกับไซส์เล็กนะคะ ลายมินนี่เมาส์นะคะสองใบ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นดันกินโดนัทค่ะ medium bun อีโมจินะคะ ขวดนมไซส์เล็กค่ะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะ แล้วก็ซาลาเปาจุกเหลือง หัวเห็ดนะคะ ปลาไทยากิค่ะ กับ mini bun ธรรมดา แล้วก็ปังแผ่นหน้าแบวนะคะ อันนี้จะเป็น light stick ค่ะ อันนี้น้องยังไม่ให้ที่อยู่นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นชื่อลายค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นแอปเปิลลูกเล็กนะคะหนึ่งแล้วก็นี่ค่ะ อีกหนึ่งนะคะเป็นสองสตรอเบอรี่นะคะ กับป๊อปคอร์นเฮลโลคิตตี้ไม่แท้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมีเป็น lightstick นะคะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง สามสิบเก้า คนมากๆเลยนะคะ